สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ทุกท่านครับ พบกันกับผม เช่นเคยนะครับ ผมฉลาดแก้วขาวเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปัตตานีครับ ได้เจอกันในส่วนของการชี้แจงโครงการ ในช่วงที่ผ่านมาจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการ มาให้ความรู้ว่า เรื่องของการให้แนวทางในการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในภายใต้โครงการ และก็ที่เราเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ผมเอง อยากจะสื่อสารเรื่องนี้เพราะว่าเรา ภายใต้โครงการนี้ก็อยากให้มีการพึ่งพาตนเองที่จริงพี่น้องเกษตรกรผมคิดว่าเรื่องนี้เราเข้าใจกัน เป็นเกษตรกร ที่ได้มีการศึกษามีความเข้าใจกันอยู่พอสมควรเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่แต่ว่าในส่วนของกับ ทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ก็เป็นหลักสูตรที่อยากให้เพิ่มเติม กับพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับ การดำเนินตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ที่จริงทุกคนนะครับ หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเกษตรกร ทุกคนใน ประเทศนี้ ครับ ที่ต้องดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถปฏิบัติได้ที่สามารถทำได้ เพราะว่าการดำเนินชีวิตตามแนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเป็นข้าราชการหรือเป็นพ่อค้าประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะทำ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงได้ ครับ ผมเอง ก็อยากจะ ทำความ เข้าใจและก็ อาจจะเป็นการ สื่อสารแลกเปลี่ยนแต่ไม่ได้คิดเห็นร่วมกันเพราะว่าเราผ่านช่องทางนี้นะครับ ก็จำเป็นว่าอาจจะต้องมีอธิบายเรื่องต่างๆเล็กๆน้อยๆพอเป็นสังเขป เดี๋ยวจะมี คลิปตัวอย่าง ในส่วนของ คนที่ดำเนินการตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เป็นตัวอย่างให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ได้ศึกษาดู เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าส่วนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนที่ไป ดำเนินกิจกรรมภายใต้ แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้หลักของเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาในการดำเนินชีวิตเนี่ย นะครับทำให้ชีวิตเขา เป็นอย่างไร มีความสุข มีความเรียกว่ากินดีอยู่ดีขึ้นมา ครับอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างผมในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะคุยแค่หลักการเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ ทฤษฎีใหม่ ก็เป็นแนวทางปฏิบัติภายใต้หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในด้านการเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงที่ผมนำกล่าวเบื้องต้นว่าจะเป็นทุกคน ที่สามารถทำได้ครับทุกคนสามารถทำได้ปฏิบัติได้ เหมือนกับเขาเรียกว่าเดินทางสายกลาง นะครับมัชฌิมาปฏิปทา การเดินทางสายกลาง พอสุดท้ายเนี่ยเราก็บอกว่ามันจะ ไปบอกว่า3ห่วง2เงื่อนไขเนี่ยมันก็จะเป็นหลักของทฤษฎีไป แต่เรายึดว่าเศรษฐกิจพอเพียง ก็ต้องมีความพอประมาณนะครับพอประมาณ อย่างไร เราก็พอประมาณกับตัวเองก็สอดรับกับหลักของ พระพุทธศาสนา ความพอประมาณคือการเดินทางสายกลาง คือไม่มาก ไม่น้อยเกินไป อันนี้คือความพอประมาณถ้าพูดให้เห็นเป็นตัวอย่าง เราก็บอกว่า อย่างเช่นบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีการผลิตนะครับมีการผลิตมาก เราก็ จำหน่ายออกไปหรือว่าเหลือก็แจกจ่ายนะครับหรือว่ามีการบริโภคในครัวเรือนคือมีความพอประมาณอยู่ในตัวของการผลิตเหล่านั้น การพอประมาณตรงนี้ เราจะเห็นว่า ต้องยึดหลักของ ตัวเราเป็นตัวตั้งนะครับ จึงความพอประมาณ เรา คิดว่ามันจะทำยังไงให้พอประมาณอย่างที่บอกว่าเราแต่งตัวนะครับเราแต่งตัว เนี่ย เราพอประมาณแบบไหน มันก็ต้องอยู่ที่ เรียกว่าปัจจัยของเราในการที่จะพอประมาณสิ่งเหล่านั้นนะครับอย่างเช่นจะแต่งตัวดี ซื้อของแพงๆมาใช้ แต่เราประมาณดูว่าเรามี ปัจจัยเหล่านั้นหรือว่ามีสิ่งที่จะไปซื้อ สิ่งเหล่านั้นได้อย่างไรถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่เดือดร้อน คือพอเหมาะสมกับตัวเอง ก็แต่งได้ครับก็ทำได้ซื้อได้นะครับตรงนี้คือเป็นการพอประมาณให้อยู่กับเรียกว่าการตัดสินใจที่อยู่บนเหตุผลและความจำเป็นของตัวเองนะครับตรงนี้คือสำคัญ ที่จริงคือบอกว่าไม่มากไม่น้อยเนี่ย สมมติว่ามีแค่นี้ แต่เรามีแค่นี้แต่เราต้องการที่จะเอาของ ที่แพงๆสูงๆราคาสูงๆ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ไปซื้อมาหาได้อย่างเงี้ยครับ คือนั้นก็เกินความพอดีหรือว่าความพอประมาณนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือความมีเหตุผลการมีเหตุผล คือก็เหตุผลเนี่ยสำคัญถ้าเรามีการพิจารณาดู ในการที่จะทำอะไรให้มีเหตุผลปุ๊บนะครับมันก็ จะตอบสนองถึงว่าเราสามารถที่จะ ทำให้ชีวิตเราดีได้ โดยเช่นยกตัวอย่างความมีเหตุผลเนี่ยครับ เราจำเป็นต้องซื้อไหมในสิ่งนั้น นะครับเหตุผลความจำเป็นอย่างเช่นเรื่องของ ลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่สูบบุหรี่ซื้อ เครื่องดื่มมึนเมาเรามีเหตุผลอะไรที่เราต้องซื้อสิ่งเหล่านี้ นะครับนี่เราพูดกันแบบ ทางผมสื่อสารกันแบบว่าเข้าใจง่ายนะครับเราคงไม่จับทฤษฎีอะไรเข้ามา แลกเปลี่ยนกันมากมายเพราะว่าท่านเนี่ยคงรู้ อาจจะรู้มากกว่าทางผมนะครับเพราะเรียนรู้กันมาเยอะบางท่านที่เป็นเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้เก่งๆหลายท่านนะครับท่านรู้ดีอยู่แล้วแต่ว่าเราให้นำมาใช้ดีกว่าให้นำมาใช้ทฤษฎี แนวทางปฏิบัติแบบนี้เรานำมาใช้ให้ได้ นี่เป็นสิ่งสำคัญการนำมาใช้ ความมีเหตุผล เหตุผลทำไมเราต้องไปซื้อสิ่งเหล่านั้นจำเป็นแค่ไหนนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ที่จริงมันไม่มีเหตุผลที่ตอบว่าเราซื้อได้รวยเลยนะครับเราเป็นการเสี่ยงโชค ดื่มของมึนเมาเราไม่มีเหตุผลดื่มเพื่อให้สุขภาพมันดีเลยแต่ว่าเราไม่มีเหตุผลที่ตอบงั้นเราก็ไปซื้อไปหา มาดื่มมากินอย่างเงี้ยครับคือเราอาจจะไม่มีเหตุผลที่จะสามารถตอบได้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นตอบประโยชน์กับเราอย่างไร ส่วนที่3ก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกัน แต่ภูมิคุ้มกันนี่สำคัญเพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับของโลกรวดเร็วมาก ที่เห็นชัดๆใกล้ตัวตอนนี้และก็เกิดปัจจุบันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของ โรคระบาด ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดผลกระทบเป็นวงกว้างทั่วโลกขนาดนี้เป็นการเกิดที่รวดเร็วและก็เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันตรงนี้นะครับเราก็จะ เรียกว่ากระทบอย่างแรงแต่ว่าในภาคการเกษตรเนี่ยผมว่าภูมิคุ้มกันตรงนี้ของเราดีส่วนหนึ่งนะครับเกษตรกร ที่บอกภูมิคุ้มกันดีเนี่ยเพราะว่าเราใช้ หลักของเกษตร ที่บอกว่าทำการเกษตรเนี่ยนะครับตามรูปแบบต่างๆอย่างเช่นรูปแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาในการที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะเห็นชัดมากครับเพราะว่าภาค อื่นหมายถึงว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยว ภาคการบริการกระทบอย่างแรงครับอย่างแรง โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวเห็นไหมครับไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมา รายได้จากการท่องเที่ยวพนักงาน ต่างๆบริการต่างๆโรงแรมอะไรที่พักเดือดร้อนหมดครับ อันนี้คือภูมิคุ้มกันตรงนี้เป็นส่วนสำคัญส่วนภาคการเกษตรเนี่ยถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกัน รองรับการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องคำนึงถึงสถานการณ์แต่ภาคการเกษตรเราเองเราก็จะมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงเลยมีผลกระทบไม่มาก ถ้าเกิดว่าเกษตรกรใช้หลักของเกษตรทฤษฎีใหม่ตามโครงการที่เราดำเนินการอยู่ ภายใต้โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงได้ ส่วนถ้าบอกว่าเราทำ3ส่วนนี้แล้วเราก็ต้องมีความรู้เข้ามาด้วยนะครับความรู้ศึกษาข้อมูลศึกษาความรู้ต่างๆให้มาเป็นองค์ประกอบในการ ตัดสินใจความพอประมาณนะครับความมีเหตุผลและก็มีภูมิคุ้มกันเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ทั้งหมดนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจแต่สุดท้ายผมก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะตอนนี้เราขาดกันเยอะนะครับโดยเฉพาะ เด็กรุ่นใหม่นะเราอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าแต่ว่าไม่ได้โทษเด็กรุ่นใหม่อย่างเดียวแต่ว่าอาจจะขาดกันในเรื่องของที่บอกว่าเรื่องของคุณธรรม นะครับคุณธรรมที่จริง เป็นเรื่องสำคัญแต่ที่บอกว่าขาดนี่คือ เห็นว่าเด็กไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาครับตรงนี้เราก็ขาดเรื่องของ การเข้าถึงคุณธรรม จริยธรรมที่ทำให้ เรียกว่าตนเองดำรงซึ่งความ เรียกว่า ความ เขาเรียกทางพระพุทธศาสนานะครับ เช่นเรื่อง ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนนะครับไม่เบียดเบียนคนอื่นนะครับอันนี้คือการมีคุณธรรมทั้งสิ้นการไม่เอารัดเอาเปรียบนะครับนี่ก็คือเรื่องของคุณธรรมทั้งสิ้นที่เราคิดว่าตอนนี้เราอาจจะขาดส่วนนี้แต่ว่าถ้าเรายึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเราก็ต้องอาศัย หลักการของการมีคุณธรรมเข้ามาในการดำเนินชีวิตด้วย ตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า คงจะไม่อธิบายยาวคงประมาณนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ท่านได้ไป เรียกว่าปฏิบัติไปทำจริงดีกว่านะครับปฏิบัติ เราเรียนรู้ทราบกันอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนของ ผมมาเชื่อมโยงของเกษตรทฤษฎีใหม่นิดนึงนะครับที่บอกว่าเราเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้โดยใช้แนวทางของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยครับ ก็จะบอกว่า จะเห็นว่า เรามีทั้ง 3-4 ส่วนที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเลยเพราะทฤษฎีใหม่เราเนี้ย ที่ทำท่านก็จะเห็นว่ามันมีการแบ่งการใช้ประโยชน์ของที่ดินอย่างเหมาะสมนะครับอย่างเหมาะสมในที่นี้หมายถึงว่าอันนี้เราใช้สูตรเลยนะครับแต่ว่าอย่างเหมาะสมนี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่าตามสูตรเป๊ะนะครับอย่างเช่นเรื่องของ ที่ดินที่เรามีอาจจะมีแบ่งกันเป็น 30% เรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้น้ำในพื้นที่เรานะครับที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร 30% ตรงนี้ใช้ได้ทั้ง ในการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเลี้ยงปลานะครับอันนี้ก็ ความเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่ในนี้หมดแล้วเราไม่ต้องซื้อหาอาหารอย่างอื่นเรามีในฟาร์มหมดนะครับอันนี้ 30% เรื่องน้ำที่จะนำมาเรื่องของการความมั่นคงทางอาหารนะครับอีก 30% คือเรื่องของข้าวนะครับเรื่องของการทำนา พอทำนา 30% ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่า 30% ที่เราทำนาตรงเนี้ยเราแทบไม่ต้องซื้อข้าวสารเขากินเลยนะครับท่านก็สามารถที่จะเอา พื้นที่นา ที่ทำนาตรงเนี้ยเป็นความมั่นคงทางอาหารเพราะว่าผมเห็น เขาบอกชาวญี่ปุ่นก็บอกว่าชาวนาเนี่ยรวยใครได้ลูกสาวชาวนา ก็เรียกว่าตกถังข้าวสารนะครับก็เนี่ยคือความมั่นคงทางอาหารให้เห็นภาพว่านี่เป็นลักษณะของการทำนานะครับเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อข้าวเขากิน นะครับเขาปิดเมืองสัก10 วัน เราก็สามารถอยู่ได้ครับโดยมีข้าวกินมีปลามี พืชชนิดต่างๆนะครับส่วนที่บอกว่าอีก 30% คือเรื่องของพื้นที่ดอนนะครับที่ปลูกพืชชนิดต่างๆเนี่ย ท่านก็ปลูกพืชได้หลากหลายชนิดนะครับอยากจะปลูกตาม ก็เรียกว่าพืช5ระดับพืช5ระดับเหล่านี้ท่านก็สามารถปลูกได้เลยนะครับตั้งแต่พืชน้ำพืชหัวพืช เถาพืชเลื้อยนะครับแล้วก็พืชที่สูงขึ้นไป นะครับตามระดับของชนิดพืชนะครับตรงนี้ก็ท่านสามารถปลูกได้ผสมผสานโดยการเกื้อกูลกันในพืชเหล่านั้นนะครับปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะปลูกได้เลยครับในส่วนของ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของด้านปศุสัตว์ ครับ พื้นที่อยู่อาศัย คอกสัตว์นะครับอันนี้ก็ 10% ของพื้นที่ท่านก็จะ ดำเนินการ ให้สามารถที่จะเรียกว่าพึ่งพาตนเองด้านปศุสัตว์ได้ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของทฤษฎีใหม่ ภายใต้ ที่เราคิดว่า เอามาใช้โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับการพึ่งพาตนเอง การอยู่แบบพอประมาณ ครับการ มีรายได้อย่างมั่นคง ครับและก็มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับมีความสุขตรงนี้ถือว่าเรา พี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการผมคิดว่าท่านอะไรเขาเรียก เหมือนกับไม่รู้เอาอะไรเนี่ยสังฆราชสอนสังฆราชหรือเปล่านะครับนี่ผมไม่ คิดว่า ทุกท่านเนี่ยมีความรู้ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยผมก็เป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็ ช่วยแนะนำแต่ว่าที่สำคัญเลยคือการปฏิบัตินะครับตรงนี้ผมขอฝาก เดี๋ยวจะมีคลิป ให้เห็นตัวอย่างของการทำ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้ เกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นแบบตัวอย่างให้ท่านดูด้วยนะครับเพื่อท่าน จะได้มาปรับใช้ ในการดำเนินชีวิตและก็การทำการเกษตรในแปลงของท่าน อันนี้ก็เป็นส่วนของอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ท่านดูคลิปนี้แล้วท่านมีเวลาก็ท่านสามารถศึกษาข้อมูล จากที่อื่นได้นะครับผมเองก็คงจะ ไป เรียกว่า ให้ความรู้และก็ แนะนำที่จะสื่อสารกัน ในเรื่องนี้ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ